วันนี้นะครับผมลองมาเอาซองที่ทำจากกระปิ๊บนะครับ อันนี้เป็นกระปิ๊บที่เขาใส่พวก น้ำพวก น่าจะเป็นพวกน้ำมันน้ำ อะไรนี่นะครับที่ตลาดผมก็มาตัดนะครับ พอมาตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผมก็พับนะครับ วิธีการพับมันก็เหมือนกับเราเอาเหมือนเราจะเย็บผ้าตรงนี้พับเข้าขนาดไหนเราก็เอาสมมุติว่าตัวนี้เป็นแผ่นนะครับ เราก็มาวางแบบนี้นะครับ พอมาวางแล้วเราก็ตัดให้ข้างนี้ ไปประมาณ 1/4 นะครับ อาจจะไม่ถึง 1/4 เท่าไหร่ เป็น แล้วก็มาตัดฝั่งนี้ให้ประมาณ 1/4 ประมาณเท่าๆกัน เหมือนกับตัวนี้นะครับ นี่ริมสองข้างริมที่รอยผมพับลงไป เราก็มาใช้ ครีมนะครับ ใช้ครีมนะครับ พับเข้ามานะครับ เหมือนกับ ตรงนี้นะครับ เราก็นะครับนี่ ใช้ครีมพับพับพับเข้ามา พอพับเข้ามาแล้วเราก็ยัดผ้าเข้าไปก่อนนะครับ ยัดผ้าเข้าไปแล้วเราก็ เอาครีมนี้พับ ถ้าเป็นปลายตรงนี้เราก็ ใช้ครีมแบบนี้นะครับ นี่ใช้ครีมยัดเข้าไปแล้วก็ม้วนเข้ามาอย่างนี้นะครับ ม้วนเข้ามา แล้วก็หาให้มันเป็นรูปทรง ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ จะเอาไปเย็บได้นะครับ ตอนแรกก็ทดลองจาก กล่องหน้ากากแผ่นกระดาษ แล้วก็ เอาที่บางๆพวกโลปิเนียม เช่นกระป๋องเบียร์หรือกระป๋องของกาแฟเอามาทดลองทำนะครับ ถ้าท่านจะหัดตัดซองนะครับ ว่าท่านจะตัดซองประมาณเท่าไหร่นะครับ เวลาเย็บนะครับ ถ้าเราเย็บริมตรงนี้ต้องเป็นตีนผีที่ เป็นตีนผีที่สำหรับเย็บริมนะครับ มันจะทำให้ บล็อกเพื่อที่จะให้ริมผ้านะครับ เราเย็บไปแล้วมันจะ สวยประมาณเท่ากันนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ตีนผีแบบ ธรรมดา มันอาจจะโยกเลื่อนไปซ้ายไปขวา มันอาจจะ บังคับยากนะครับ แต่ถ้าเราใช้แบบ นี้นะครับ แบบที่ มีเป็นตีนผีเย็บริมนี่มันก็จะช่วยให้ท่านผู้ชมนะครับ เย็บแบบว่าไม่ต้องคุมเยอะนะครับ มันก็จะช่วย งานให้เราทำงานได้เร็วและก็ได้เยอะนะครับ เพราะว่าการผลิตได้เยอะมันก็ จะทำให้ท่านผู้ชมมีกำไร มือตรงนี้คือเราเอียงจับหมุนไปหมุนมานะครับ จับมือหมุนอย่างนี้นะครับ เราพลิกเอานะครับ ดันเอา แล้วก็มือหัวแม่มือมาจับตรงนี้ไว้ ดึงช่วยกันไว้นะครับ มันก็จะ ถ้าท่านผู้ชมจับให้มือแข็งๆเที่ยงๆมันก็จะออกมา เป็นนะครับซองสวยประมาณขนาดนี้นะครับ ดูแล้วไม่น่าจะยากนะครับแต่ถ้าคนไม่เคยทำมันก็จะยากนะครับแต่สำหรับคน เคยทำนะครับเราต้องหาวิธี คิดค้นนะครับว่าเราจะทำยังไงให้เราผลิตออกมาได้เยอะนะครับ ทุกวันนี้ แรงงานราคาสูง เราจะทำยังไงนะครับที่เราจะลดต้นทุนแบบว่าจ้างแรงงานให้น้อย หรือไม่ต้องจ้างเลยก็ได้เราทำเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ ถ้าคนเย็บไม่เป็นก็เย็บทั้งวันนะครับก็ยังอาจจะไม่เสร็จนะครับเพราะว่า ผ้าแบบนี้ถ้าเย็บไม่เป็นเย็บทั้งวัน ยังอาจจะไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับคลิปนี้ก็เอาวิธีเรื่องซองนะครับ ซองกะปี๊บและซองสังกะสีนะครับเอามาซองสังกะสีนี่ มันจะซองกะปี๊บนี่มันจะดีคือมันแข็งกว่านะครับมันก็พอพับได้อยู่แต่ซองอันนี้มันจะพับง่ายแต่มันอ่อนเวลา เป็นพวก เหมือนกับ ตัวบางกว่านะครับมันอ่อน นะครับบางทีเจอผ้าหนาๆมันอาจจะเคลื่อนมันอาจจะใหญ่ขึ้นมาได้นะครับ นี่นะครับซองนี้ก็ ถ้าท่านผู้ชมที่มีงานเย็บสายแบบนี้ถ้าใช้มือเย็บช้านะครับลองทำซองเย็บขึ้นมาประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการเย็บผ้านะครับ